แบบนี้นะคะเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมไปวางที่โต๊ะหมู่บูชาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ลำดับนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้ถวายคำนับต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะและไปกราบที่โต๊ะหมู่บูชาค่ะ ถวายธูปเทียนแพโดยเอางานเปิดกรวยกระทงดอกไม้แล้วถวายบังคมสามครั้ง จากนั้นนะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้ลุกขึ้นยืนและถวายคำนับหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะและจะได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งข้าพระพุทธเจ้า นายอนุทินชาญวีรกูล ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นับเป็นสุภสิริมงคล และเกียรติยศอันไพบูลย์ แก่ข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัว อย่างหาที่สุดมิได้ พระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมนี้ จักเป็นที่สำนึก และเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ของข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัวตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ว่าจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ของตน อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีคุณธรรม ให้สมกับที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัย เพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทย